The world on this day.
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์สยาม รัชกาลที่ เจ็ด แห่งราชวงศ์จักรี ขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด และทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รวมดำรงสิริราชสมบัติ เก้า ปี ขณะที่พระองค์ขึ้นครองราชสมบัตินั้น ฐานะทางการคลังของสยาม และสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกอยู่ในภาวะตกต่ำ พระองค์ตัดลดงบประมาณส่วนต่างๆ ทำให้ข้าราชการไม่พอใจ อันเป็นสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสยามในเวลาต่อมา พระองค์มีพระราชปรารภที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญการปกครองให้แก่สยาม โดยมอบหมายให้ที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศชาวอเมริกัน และพระยาศรีวิสารวาจา ร่วมกันทำบันทึกความเห็น แต่ถูกทักท้วงจากพระบรมวงศ์ชั้นผู้ใหญ่จึงได้ระงับไปก่อน ต่อมา ทรงแปรพระราชฐานไปยังพระราชวังไกลกังวล คณะราษฎรจึงเข้ายึดอำนาจการปกครองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยยึดสถานที่สำคัญของทางราชการและจับพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นตัวประกัน ทรงเสด็จกลับพระนคร และได้พระราชทานพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ด้วยทรงไม่อยากเห็นคนไทยรบราฆ่าฟันกัน แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ในประเทศไม่สงบลงโดยง่าย จึงทรงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ในพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัตินั้น ตอนหนึ่งความว่า ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใด คณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าความประสงค์ของข้าพเจ้าที่จะให้ราษฎรมีสิทธิ์ออกเสียงในนโยบายของประเทศไทยโดยแท้จริงไม่เป็นผลสำเร็จ และเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่าบัดนี้เป็นอันหมดหนทางที่ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนได้ต่อไปแล้ว ข้าพเจ้าจึงขอสละราชสมบัติและออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์แต่บัดนี้เป็นต้นไป หลังสละราชสมบัติแล้ว พระองค์ประทับอยู่ณประเทศอังกฤษจนกระทั่งวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เสด็จสวรรคตโดยฉับพลันด้วยพระหทัยวาย ขณะมีพระชนมพรรษาเพียง สี่สิบแปด พรรษา มีการอัญเชิญพระบรมศพขึ้นประดิษฐานบนรถไปยังสุสานโกลเดอร์สกรีน ซึ่งอยู่ทางเหนือของกรุงลอนดอน แปด ปีให้หลัง จึงมีการอัญเชิญพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวคืนสู่ประเทศไทย
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.